สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างทองจะพามาเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะคะ ของพัดลม 16 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นคอยล์นะคะ หรือสล็อตแม่เหล็กพัดลมฮาตาริ 16 นิ้วตัวสูงนะคะ
ตัวนี้ความหนา
ไปเลย
25 นะครับ หนา 25 ก็คือตัวนี้นะครับ หนา 25 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางทุ่น 45 นะครับ ส่วนเทอร์โมฟิวส์ที่จะเปลี่ยนนี้ 135 C นะครับ 2 แอมป์นะครับ เปลี่ยนแทนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมตอนแรกวัดไม่เสียนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเสียก็ดีเหมือนกันนะครับ ให้มันเสียที่หน้างานนะครับ ก็ทำอย่างนี้ได้เลย เปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับ ใครกลัวว่าขาเขาจะสั้นก็ ใส่ขาไว้หน่อยนะครับ แบบนี้ ตัวนี้เป็นท่อหดนะครับ ท่อหดนะ เทอร์โมฟิวส์ไม่มีขานะครับ ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะ ไฟเข้าไฟออกฝั่งไหนก็ได้
ใครชอบคลิปงานช่าง กดติดตามช่องเมียช่างไว้ได้เลยนะคะ จะมีงานช่างให้ท่านดูอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีคลิปสำรองนะคะ คือคลิปที่ทำมาแล้วนะคะ กว่า 2,000 คลิปนะคะทุกคน ถ้าทุกคนกดติดตามคลิปทั้ง 2,000 คลิปจะเด้งไปที่หน้าจอมือถือของท่านนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ กดกระดิ่งไว้เลย จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่เมียช่างลงคลิปนะคะ มีงานสอนดีๆนะคะ แล้วก็มีงานแนะนำนะคะ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้นะคะ
อันนี้ก็ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ท่อหุ้มนะครับ ท่อหุ้ม แล้วก็ลนได้เลยนะครับ
นี่คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เหลือเก็บรายละเอียดนะ
ครับผม ทีนี้ก็เก็บ
ใช่ไหมคะ เก็บ
มัดเขาลงไปเลยนะครับ ฝังลงไปเลย
มัดแล้วก็ฝังลงไปในขดลวดนะคะ เพราะว่าโทโมฟิลเขาจะต้องอยู่ติดกับขดลวดนะคะ
นี่นะครับ ส่วนคอยตัวนี้ ที่ร้านพันนะครับ พอดีให้ ช่างใหม่นะครับ มานะครับ เป็น ช่างที่ฝึกงานนะ ช่างทองสอนนะครับ มา3 วันนะครับ พันพัดลมเป็นแล้วนะครับ นี่นะครับ สอนกับมือนะครับ ปกติช่างไม่ได้รับงานพันพัดลมนะครับ แต่ว่า จะรับมาเพื่อสอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็ ถือว่า เป็น
เก่ง
ก็เป็นรุ่นทดลองอยู่นะครับ ทดลอง
เพราะว่าขดลวดมันเส้นเล็กนะคะ
รุ่ นฝึกอยู่นะครับ ต่อไปใครสนใจงานพัดลมอยาก พันอยากเรียนรู้ก็จะ ลงคลิปให้ดูตลอดนะครับ เกี่ยวกับพัดลมนะ ถ้ายังมี ช่างนะครับ ยังมีช่างนะ เพราะว่าช่างจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับ จะถ่ายทอดความรู้อีกทีหนึ่งนะ
เหมือนที่เคยพูดไปในคลิปพัดลมหลายๆคลิปนะคะว่าถ้าเป็นพัดลมจะไม่ได้รับแต่ว่าจะทำคลิปสอนอยากให้ทุกคนทำได้อยากให้ทุกคนทำเป็นเนาะ
โอเคนะครับ ส่วน หันมาแพนมาตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้คือวงจรสอนนะครับ วงจรสอนเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบลองนะครับ จะมาบอกวงจรบอกรอบของตัวนี้ทั้งหมดนะครับ
อธิบาย ทั้งหมด
ตัวนี้คลิปนี้เราก็ พอทำอย่างนี้เสร็จก็แต่งร่องนะครับ แต่งร่องไม่ให้เขาขึ้นมาเกะกะ ตัวทุ่นนะครับ
ใช้ไม้นะคะไม้ที่ช่างทองจับอยู่นั่นคือไม้ที่แต่งร่องนะทุกคน
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะยัดไว้เลยก็ได้นะครับ ยัดไว้เลยก็ไม่มีปัญหานะครับยัด
ยัดไว้เลยแล้วก็ไปอาบน้ำยาก็ได้นะคะหรือจะตีขดลวดลงอะค่ะแต่งร่องแล้วก็ไปอาบน้ำยาก็ได้เหมือนกันค่ะ
เราจะยัดไว้เลยนะ ถ้าตัวไหนที่มันเด้งนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสสีนะครับ
สีกับทุ่นเนาะ
ใช่ครับ ก็ยัดไว้เลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ แบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน
ครับเดี๋ยวช่างยัดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว พักกล้อง ครับ ก็ยัดให้เสร็จแบบนี้นะครับ เนี่ยนะ ก็เราจะได้เนื้องานที่ดีขึ้นนะครับ
หมุนให้ดูหน่อย โอเค
นี่นะครับ
สวยงามมากเลยค่ะทุกคน
ครับผม ก็ทีนี้ก็มาอาบน้ำยากันเลย ก็ลองนิดนึงนะ
อาบน้ำยาด้วย วานิชตองหนึ่งแห้งเร็วจ้ะ
เทเลยครับ เทเลยนี่นะ ให้ดูนะ เทแบบนี้นะ เทไปรอบๆนะครับ เทรอบๆ
อย่างที่ช่างทองบอกนะคะช่างทองก็จะให้ น้องที่มาทำงานช่วยนะคะทำด้วยนะคะทุกคนก็จะได้เห็นหน้างานการสอนไปด้วยเลยนะคะ
นี่นะครับ
ส่วน การอาบน้ำยานะคะในหลายๆคลิปถ้าใครที่ดูก็จะเห็นนะคะว่า เวลาอาบน้ำยาช่างทองจะใช้วิธีหยดนะคะทุกคนเพื่อให้ น้ำยามันซึมทุกอนูเส้นลวดนะคะ
ส่วนใครที่อาบน้ำยาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปขูดด้านในนะ ให้ใช้ผ้านี้นะครับ เช็ดได้เลยนะครับ เพราะถ้าเขาแห้งเราไม่ต้องไปนั่งขูดนะครับ
อาบปุ๊บเช็ดปั๊บนะคะ ใครที่เป็น FC หรือว่าเคยดูคลิปการอาบน้ำยาช่างทองจะรู้นะคะ
นี่นะครับ
ว่าช่างทองจะใช้ผ้าเนี่ยแหละค่ะ ผ้าที่ใช้อยู่บนโต๊ะทำงานนี่แหละ เช็ดเลยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งขูดทีหลัง เพราะการขูดเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโดนขดลวดด้วยซ้ำนะคะ เนาะ
แล้วก็จะทำให้เนื้อเหล็กมันเกิดสนิมนะครับ แต่ถ้าเราเช็ดอย่างเงี้ยน้ำยาเขาจะเคลือบ
ก็จะเคลือบด้วย
นะครับ มันก็จะดีกว่านะครับ โอเคครับ
โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปรอให้น้ำยาแห้งนะคะ แล้วก็จะมาประกอบ แล้วก็มาบอกวงจร บอกรอบ บอกเบอร์ลวดนะคะ แล้วก็วิธีประกอบเข้ากับตัว พัดลมฮาตารินะคะ
ส่วนตัวนี้ก็นำไปอบนะครับ ใครไม่มีตู้อบก็ไปตากแดดไว้1วันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทองกับเมียช่างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ